นี้พิเศษครับนำรถ Fortuner กับ Mu-x ที่เป็นสายครอบครัวมาอัปเดตให้นะฮะที่สาขาสุวินทวงศ์ฮะจอดมากกว่า 20 คันนะพี่มีทั้งตัวนี้ครับตัว TRD เด็ดๆนะฮะหรือจะเป็น Legender ครับขับ 4 ทั้งคู่นะฮะแล้วมี Mu-x ครับ 3.0 ขับ 4 ด้วย 30 Navi ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 ครับมีแคมเปญเด็ดๆนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.10 เปลี่ยนยางให้ 4 เส้น เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนฟิล์มให้รอบคัน สนใจนะฮะแคมเปญเด็ดนะฮะมีแค่เดือนนี้เดือนเดียว ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner มือ 2 เกรด A นะฮะวันนี้นะครับผมมาอัปเดตสต็อกรถครอบครัวครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเปิดใหม่ครับสาขาสุวินทวงศ์46 นะฮะมีมากกว่า 10 คันครับพี่จอดอยู่ตรงนี้มีทั้งตัว Fortuner TRD นะครับหรือจะเป็น Fortuner Legender Leader เราก็มีนะฮะพี่คนไหนที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันตอบโจทย์ครับวันนี้มาอัปเดตให้แล้วนะฮะมีทั้ง Mu-x นะ Mu-x เนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 เท่านั้นนะฮะใครที่มองหาอยู่วันนี้อัปเดตให้ครบเลยนะครับตัวนี้ Mu-x 1.8 นะฮะนี่นะฮะถัดมาก็จะเป็น Fortuner ปี 2019 ครับแล้วก็มีขับ 4 ฮะนี่สีเทาดำนะครับตัว Fortuner ปี 19 เช่นเดียวกันเครื่องยนต์ขับ 4 Sigma 4 นะฮะ 2.4 หรือจะเป็นสีดำครับ 2.8 นะฮะขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็เป็น Mu-x โฉมปี 18 นะฮะนี่นะฮะเป็น 3.0 Navi นะครับนอกเหนือจากตรงนี้ด้านหลังก็มีอีกนะฮะมี 3.0 ขับ 4 ผมก็มีนะมีเยอะเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวแบบพวก Elegant พวก Ultimate ก็มีนะใครที่อยากได้นะครับนี่รีบติดต่อหาผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว Legender นะครับหรือจะเป็นตัวTRD ครับปี 2019 ครับ 2.8 Sigma 4 ตัวท็อปสุดราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันนะฮะแนะนำเลยครับที่นี่ตอบโจทย์มากๆนะครับและราคาดีจริงๆนะฮะใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับรถเยอะจริงนะฮะใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มเดี๋ยวผมจะอัปเดตในรุ่นรถที่เป็น Mu-x ให้ก่อนละกันนะครับแต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ครับทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับมาเริ่มกันที่คันแรกครับตัวนี้ทะเบียน 3941 นะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินครับ 3.0 Navi นะครับราคา 659,000 ครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะฮะปี 18 ไมล์ 130,000นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 พี่ได้คันนี้ไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มนะสภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับราคาดีนะครับทะเบียน 3941 นะครับสนใจรีบทักมาเลยนะตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะฮะเป็นตัว 3.0 Navi นะครับและมาคันถัดมาครับเช่นเดียวกัน 3928 นะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เช่นเดียวกันครับไฟหน้าก็สวยนะฮะนี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ659 669 ประมาณนี้นะครับไมล์ก็อยู่ประมาณแสนกลางๆนะฮะใครสนใจนะครับทักมานะครับแล้วก็คันนี้ครับ3878นะฮะได้เป็นตัวนะครับราคา 669,000 ปี 18 เช่นเดียวกันนะครับเหลี่ยมสันสวยๆเลยเห็นไหมไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มเลยนะตัวนี้นะครับปี 18 ไมล์ 150,000นะครับ669นะฟรีดาวน์ผ่อน 10,000นะครับ 11,000 ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา MU-X ก่อนนะพี่นะเดี๋ยว Fortuner เนี่ยไว้ทีหลังเลยนะครับทีหลังนะฮะด้านนี้ครับก็จะเป็นตัว MU-X ทั้งหมดเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะฮะสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็น 3.0 Navi ทั้งหมดนะฮะตัวนี้ก็สภาพดีคุณดูทะเบียนก่อนนะครับ2495 ราคา 659 ไมล์ 140,000 ปี 18 นะฮะตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เช่นกันคันนี้ 679 ครับนะฮะทะเบียน 7631 นะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนครับไมล์ 120,000ครับปี 18 นะไมล์ 120,000ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับตัวนี้ผ่อนประมาณ 12,000 เช่นเดียวกันกับคันนี้ครับผ่อนประมาณ 12,000 11,000 ประมาณนี้นะครับปีทะเบียน 3870 นะครับแล้วมาทะเบียน 2465 นะฮะคันนี้ก็ 659 ครับไมล์ 140,000นะครับไมล์ 140,000 ปี 18 รถสวยพร้อมใช้งานนะฮะ 3.0 Navi นะครับคันนี้ก็ 659 นะครับไมล์ก็นี่นะฮะเป็นสคบนะไมล์ 150,000 ปี 18 นะครับนี่คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ส่วนคันนี้นะครับตัวนี้ตัวเด็ดนะฮะคือไมล์น้อยสุดแล้วแต่ราคาอยู่ที่ 659 เช่นเดียวกันทะเบียน 4018 แต่ไมล์แสนเดียวนะพี่นะ 4018 ไมล์แสนเดียวคันนี้พร้อมใช้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับได้เป็นตัว 3.0 Navi 659 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ๋อขออภัยครับไม่ตัวนี้ 669 669 นะครับแพงกว่าไมล์ 150,000เนี่ย 10,000 แต่พี่ได้คันนี้ไป 669,000 นะฮะสภาพสวยนะครับสนใจคันนี้รีบทักมานะครับและมีคันหนึ่งนำเสนอพี่นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 2.4 3.0 ขับ4นะครับมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปดู Fortuner ขอให้ดูคันนี้ก่อนทะเบียน 4813 นะฮะพอดีนี่เห็นไหมฮะ 4813 ครับคันนี้นะครับนี่ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์ครับตัวนี้จะเป็นออกคล้ายๆกับตัว d i o n i c นะพี่นะไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนล้อแม็กก็ two-tone ปัดเงานะครับคันนี้ 859 ครับปี 20 ไมล์ 80,000 นะฮะ 3.0 Navi ครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะขับเคลื่อน 4 ล้อมี AWD มาแล้วนะครับนี่ 4 wheel drive นะครับผมสนใจนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 แล้วก็ไปอัปเดต Fortuner กันต่อที่ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับผมปานเพชรยนต์นะส่งมาที่ 25713369 และที่สำคัญผมมีดอกเบี้ยพิเศษครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.10% เท่านั้นนะฮะแคมเปญเปิดสาขาใหม่ครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะผมเปลี่ยนยางให้ทั้งหมด 4 เส้น เปลี่ยนฟิล์ม เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับรวมถึงดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้น 2.10 สูงสุดอยู่ที่ 3.99 นะครับสนใจรีบทักมานะฮะอ่ะมาดูคันนี้กัน ทะเบียน 1571 1517 คันนี้ 849,000 ครับ ไมล์150,000นะครับ ปี 2018 นะฮะ คันนี้ราคาดีฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นะฮะผ่อน 14,000 ได้เป็นสีดำได้เป็น Fortuner แบบนี้นะครับ ไมล์150,000ประมาณนี้นะฮะ150,000นะ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ทะเบียนก็สวยด้วยนะครับ 1517 นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ขับ 4 ผมก็แนะนำคันนี้ 2.4 ขับ 4 นะครับ ราคาดีนะ ตัวนี้จะเป็น 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 กิโลนะ 110,000 ประมาณนี้ราคา 919,000 ครับ ตัวนี้สีเทาดำนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 นะฮะฟรีดาวน์นะ ตัวนี้เลขไมล์แสนกับอีก 8,000 โลเท่านั้นนะ ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ ถ้าพี่สนใจคันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดครับ เครื่องยนต์ 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อทะเบียน 6623 คันถัดมาครับ 2.8 นะ ใครที่ชอบนะ ตัวนี้ 899,000 บาทครับ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ120,000 130,000นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คให้ เลขไมล์140,000ขออภัยนะครับ140,000ปี 19 นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ 2.8 คันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ทะเบียน 2707 นะครับ แต่ได้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ ภายในก็จะได้เป็นสีเบาะสีน้ำตาลอยู่นะครับ ไม่ใช่เบาะสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็สวยมากนะฮะ ได้เป็นสีดำด้วย 2.8 นะ ถ้าไม่ชอบขับ 4 คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ฟรีดาวน์ก็สามารถจัดยอดได้เต็มนะ ผ่อนประมาณ 14,000 ปลายนะครับ คันนี้ครับ Legender นะฮะ ทะเบียน 7155 นะฮะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้นะครับ มีกล้องถอยให้นะฮะ มีเซ็นเซอร์ให้ 5 จุดเลยด้านหลัง ไฟทับธงไฟทับทิมขับเคลื่อน 4 ล้อครับนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณแสนนะฮะ1,100,000นะฮะ ขออภัย1,100,000 ปี 20 ไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลนะครับ ได้สีขาวมุกหลังคาดำแม็ก 20 นิ้วครับ two-tone ปัดเงามาให้สภาพดีฮะ มีกล้องรอบคันให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ คันนี้ไมล์น้อยครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ 17,800 18,000 ประมาณนี้นะครับ 17,900 บาทนะ ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะฮะ ใครสนใจรีบเข้ามาจัด คันสุดท้ายครับ ตัวนี้เป็น TRD นะครับ ไฮไลท์เลย 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา149,000นะครับ ไมล์120,000ปี 19 คันนี้นะฮะ สวยมากนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เป็นขาวมุกหลังคาดำทะเบียน 1519 นะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะฮะขาวมุกหลังคาดำไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลน ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นเนาะ เนื่องจากว่าล้อแม็กเนี่ยขนาด 20 นิ้วก็จริงครับ แต่มีโลโก้ TRD เป็นชุดแต่ง TRD มีมาให้แล้วรอบคัน ภายในเนี่ยก็จะต่างจากตัวอื่น ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำสลับแดงครับเป็น two-tone เห็นไหมฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะนี่สภาพสวยนะครับสนใจคันนี้ครับไมล์120,000ประมาณนี้สนใจรีบเข้ามาจัดครับไฟสวยๆเลยนะครับคาดเอล Fortuner ชัดเจนนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะฮะถ้าพี่สนใจพี่เข้ามาจัดได้ ก็ทั้งหมดนี้ครับเป็นรถครอบครัวที่ผมอัปเดตให้ใครอยากได้คันไหนสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI1992 ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสนใจรีบทักมานะครับนี่คือรถครอบครัวที่อัปเดตให้บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่สุวินทวงศ์เปิดใหม่นะครับมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นนะครับสนใจคันไหนรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าเป็นผมนะนี่ผมจะเลือกคันนี้ 3.0 ขับ 4 แล้วก็ผมก็จะเลือกตัวที่มันเป็น TRD นะฮะเพราะว่ามันได้ 2.8 ขับ 4 เป็นผมจะเลือกเนี่ยสองคันเนี้ยที่อยู่ในใจครับต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นี่คันนี้ แล้วก็ Legender ครับขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกัน นะฮะตัวนี้ขาวมุกหลังคาดำเนี่ยมีอยู่3คันนี่แหละที่เลือกอยู่ นะครับใครสนใจคันไหนชอบคันไหนก็แคปหน้าจอส่งหาผมได้เลย